นี่คือผมในอดีต และนี่คือผมปัจจุบัน เมื่อก่อนไม่เคยสนใจอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมทาครีมการแต่งตัว แต่ปัจจุบันนะครับ มีคนถามว่าไปทำอะไรมา มาครับ คลิปนี้จะมาไล่เรียงทั้งหมดเลยว่าไปทำอะไรมาตั้งแต่ day one จนถึง day ปัจจุบัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงจิปาทีมนะครับ อันนี้เป็น episode ที่หนึ่งนะครับที่ผมจะไม่ทำเกี่ยวกับเรื่อง culture แล้ว ขอโฟกัสที่เรื่องไลฟ์สไตล์นิดนึงได้ไหมทุกคนที่ติดตามผมนะ ใครติดตามผมแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะเขาจะสังเกตแบบ เฮ้ยนายทีมไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมมันรู้สึกแบบมีความ glow up อะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า glow up หรือ Tranformation ผมอะไม่รู้ตัวนะเว้ยว่าผมอะแบบมี Tranformation เพราะว่าผมไล่เลียงทำอะไรมาเยอะมากๆ ไม่สามารถทำเป็นแบบคลิปสั้นๆได้อะขอมานั่งเล่านั่งพูดคุยกับทุกคนในช่วงใหม่แล้วกันที่ชื่อว่าช่วงจิปาทีมนั่นแหละผมจะมาคุยแบบจิปาถะ ข้อแรกที่มัน Tranformation ตัวผมเองนะ โดยที่ผมไม่รู้ตัวเรื่องทรงผม สมัยก่อนผมแบบไปอังกฤษอะถ้าใครไปดูคลิปใน YouTube นะ หัวฟูมาก ตอนอยู่ออกฟอร์ดเดินแบบโอ้โหข้ามไฟแดงแบบหัวฟูเป็นสิงโตเลย ตอนไปแบบ British Museum ก็หัวฟู ตอนอยู่ที่แบบ Big Ben ไปถ่ายคอนเทนต์เลย เพราะว่าตอนนั้นอยู่อังกฤษแบบ ห้า สัปดาห์แล้ว สมัยก่อนผมจะไปตัดผมแบบสั้นๆน่ะ แล้วทุกครั้งที่ตัดเสร็จอะผมจะรู้สึกสบายมากเลย แต่เราก็จะโดนทักว่าแบบไปบวชมาหรือเปล่าเนี่ย ไป เรียนรอดอมาเหรอ ไปเกณฑ์ทหารมาเหรอ แอบแชร์ร้านตัดผมปัจจุบันได้ไหม คือซีเนี่ยไปหาร้านตัดผมให้พี่ทีมลองไปตัดผมที่นี่สิอะไรเงี้ย ก็คือไปตัดผมที่ร้าน Aura Hair Studio ซึ่งสไตล์การตัดเขาก็จะเป็นแนวแบบเกาหลีใช่ป่ะ วิธีการตัดผมของเกาหลีเนี่ยดีมาก เพราะว่าเขาอ่ะจะเน้นแบบว่าตรงเนี้ยไม่ให้พองก็คือทำแบบ down perm ทำให้ตรงเนี้ยมันแบนๆ it comes with a cost นะ คือมันก็ต้องแบบจ่ายเพิ่มแบบ ห้าร้อย พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วยได้เยอะมาก มาตัดผมร้านเกาหลีนะครับ Lee can you say hi
ฮัลโหลค่ะสวัสดีครับ
เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง ด้านซ้าย ด้านขวา เปิดวาร์ปเลยละกันร้านฮาอึมนะครับ อยู่แถวทองหล่อหรือเอกมัยเนี่ยเดี๋ยวแปะวาร์ปไว้ให้นะครับ
ทำผมทรงเนี้ยต้องเซ็ตผมทุกวันมีคนถามมา
เซตครับ มีเซต มีไดร์มีอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบให้คนที่ร้านน้ำผมอะเขาสอนวิธีเซตต้องเอาผมขึ้นไปเอาไดร์จู้อย่างงี้นะครับ แล้วอย่างงี้ทำให้มันเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมอะตัดบ่อยไหมราคาเท่าไหร่
เรื่องตัดผมนะ ต้องบอกว่ามีข้อดีก็มีข้อเสีย ข้อดีคือผมแม่งไม่บาน ข้อเสียคือแบบ maintain ค่าตัดผมเดือนละประมาณ สองพัน บาท แพงนะ บางที สาม อาทิตย์ ยาวแล้วอยากไปตัดแบบหืมจ่าย สองพัน น่ะต่อครั้งอ่ะก็ถือว่าแพง นี่ย้อมสีดำนะเนี่ยรู้หรือเปล่าทุกคน ตอนนั้นก็แบบไปเกาหลีไงรู้สึกว่าเอ้ยผมเขาแบบมันดำแล้วมันมันได้อะก็เลยแบบไปซื้อสีดำมาย้อมอะไรเงี้ยนี่ยังไม่ได้ย้อมเพิ่มนะก็แบบไม่มีผมงอกใช่ไหม
ตรงนี้ไม่เห็น
ไม่ไม่เห็นผมงอกใช่ไหมไม่ต้องเห็นละดีละไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็น และเรื่องที่สองนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันคือการทำเลสิกเว้ยคือถ้าเกิดว่าใครดูวิดีโอสมัยก่อนอ่ะจะเห็นเลยว่าผมอ่ะใส่แว่นแบบหนาเตอะแว่นแบบเนิร์ดๆอ่ะจนซีเนี่ยที่อยู่หลังกล้องทักว่าพี่ทีมควรจะตัดแว่นหรือเปลี่ยนแว่นให้มันดูดีขึ้นนะเราก็แบบโอเคก็ได้ก็ลองดูอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อแว่นมาซึ่งไม่ใช่แว่นอันนี้นะอันนี้เป็นแว่นแบบใส่เล่นๆแล้วจากมีแว่นที่มันหนาเตอะเปลี่ยนเป็นแว่นที่มันดูดีขึ้นจนรู้สึกว่าไม่อยากใส่แว่นเลยเว้ยมันแบบเวลาเราถ่ายวิดีโอแบบมองแสงมองเลนส์อย่างเงี้ยตาเรามันแบบไม่โฟกัสอะโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยตอนนั้นนะเขาอะ offer ทำเลสิกให้พอทำแล้วแบบแม่งเอ้ยคือแบบเราควรทำตั้งแต่แบบก่อนหน้านี้มานานแล้วอะทำไมเราทนวะอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะสั้นน้อยสั้นมากอะแต่ถ้ามันกระทบการใช้ชีวิตในปัจจุบันอะสามารถทำเลสิกได้เว้ยอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะซึ่งผมทำแบบ ReLEx SMILE พอทำเสร็จปุ๊บคือแบบคือชีวิตดีเลยคือเราเข้าไปในห้องเลเซอร์ใช้เวลาแค่แบบแบบสามสิบวิอะเออคือเข้าไปในห้องเลเซอร์แบบแล้วก็แบบปุ๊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 บสามสิบสี่สิบวินาทีอะคือเราทำเสร็จแล้วเว้ยขั้นตอนที่นานคือการ check up ว่าทำได้ไหมไปเจอหมอ follow up หมอนัดหมอแล้วก็จนมาถึงวันทำอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครลังเลนะแนะนำจำราคาไม่ได้แล้วนะสมัยนั้นราคาประมาณแบบ เก้าหมื่นแสนซึ่งตอนนี้เขาอาจจะขึ้นราคาแล้วก็ได้นะครับไม่รู้ไม่ได้มาขายให้นะแต่ว่าตอนนั้นทำที่โรงพยาบาลกรุงเทพแต่ว่าปัจจุบันอะสายตาดีแล้วก็ใส่แค่แบบเป็นแบบแว่นแฟชั่นอะไรเงี้ย เรื่องที่สามคือการเดินเว้ยก่อนหน้านี้นะผมอะโอ้โหหนักแปดสิบสาม <laughs> ดูสภาพแบบหน้าแบบหนักแปดสิบสามออกกล้องอะตอนนั้นถ่ายกับไอ้โคลี่ถ่ายกับเอ็มมานูเอลถ่ายกับโอมาคือแบบเห็นหน้าตัวเองแล้วแบบเชี่ยคือแบบทำไมเพื่อนกูหน้าเรียวจังวะทำไมกูหน้าแบบกลับย้อนกลับไปดูเชี่ยลบวิดีโอได้ป่าวะถามซีว่าเฮ้ยเราไฮวิดีโอได้ป่าวะ
ไม่ได้วิวดี
เออคือแบบยอดวิวมันเยอะแล้วก็อยากไฮแต่เราก็ไม่อยากเห็นตัวเองคือแบบแม่งย้อนแย้งอะแต่ว่าช่างมันเถอะอย่างน้อยก็อยากให้คนดูเห็นว่าแบบ journey เรามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จุดที่ทำให้เราแบบจากวันนั้นมาถึงวันนี้คือการเดินตอนนั้นไปอังกฤษห้าสัปดาห์ทริปแรกน้ำหนักจากแปดสิบหกอะกลับมาเหลือประมาณเจ็ดสิบสาม
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเดินทุกวันเพราะว่าอาหารแม่งแพงเงินปอนด์แม่งสูงมื้อนึงแม่งพันสองพันห้าก ะเพราไก่ห้าร้อยหกสิบเก้าบาทไก่สเต๊ะสามร้อยกว่าบาทจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว สองพัน กว่าบาทห้าสิบปอนด์ ข้าวไทยในลอนดอนราคาไม่น่ารักเลยนะครับ กินไม่ได้เว้ยแบบแม่งเช้าแซนด์วิชเช้าบ่ายนะแซนด์วิชอันเดียวจบแล้วก็แบบเฮ้ยเราต้องทำอาหารว่ะแล้วเดี๋ยวจะแชร์ footage นะว่ามีทำอาหารจริงๆแม่งตอนนั้นกินแบบรามยอนเกาหลีมาม่าไทยคือกินแบบกินถูก หน้าเรียวเลยคือแต่ก็ว่าต้องแชร์ว่าก่อนนะเนี่ยไม่ได้แบบน้ำหนักขนาดนี้นะเว้ยแต่ว่าพยายามจะออกกำลังกายแล้วเทรนเนอร์ก็แบบเฮ้ยพี่ต้อง bulk ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยลงกูขึ้นอย่างเดียวเลย <laughs> กูไม่ลงเลยถ้าเกิดว่าใครสามารถเดินได้วันละหมื่นเก้านะว่าว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะน้ำหนักคุณอะลดลงแน่นอน และอันถัดไปนะต้องแชร์จริงๆมันคือหัตถการความงามที่เรียกว่า Ulthera หรือคนไทยเรียกว่า Ulthera มันคือการยกกระชับหน้าเว้ยคือด้วยความที่เราเป็นผู้ชายด้วยอะอย่างมากเราก็ทำเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบการยกกระชับหน้ามันดูแบบเป็นสิ่งที่แบบเป็นหัตถการหรือเป็นเครื่อง machine ผู้หญิงมากเลยแต่พอคลินิกที่แบบโรมลวินเขาเริ่มให้ลองทำนะคือการยกกระชับหน้านะอธิบายง่ายๆนะมันคือการที่ทำให้เราอะหน้าหย่อนคล้อยลดลงดูเด็กขึ้นประมาณสามปีอะเพราะว่ามันจะดึงไอ้ตรงที่มันเป็นเหนียงที่ตรงคางให้มันแบบมี jawline มีอะไรที่แบบมันชัดขึ้นอ่ะหันข้างนี้อ่ะแต่ว่า it takes a little bit of investment นะคือแบบมันก็มีการลงทุนนิดนึงแล้วแต่คลินิกแล้วไม่ได้มาโปรโมทคลินิก
สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วแต่เลย
อยู่ที่จำนวนช็อตเป็นหลักไหนๆแม่งพูดถึงเรื่อง Ulthera แล้วอ่ะคือผมอ่ะเข้าวงการเพราะตัวนี้เลยนะพอทำ Ulthera แล้วอ่ะมันมีหัตถการพวกเลเซอร์หลายๆอย่างที่ทำแล้วแม่งแบบทำให้หน้าเราอ่ะเนียนรูขุมขนกระชับหน้าใส glow อ่ะขอแนะนำเลย Pico Discovery มันคือหัตถการที่แบบทำแล้วแบบหน้าเราอ่ะเป็นสะเก็ดเลยอ่ะแล้วใช้เวลาแบบพักฟื้นห้าวัน
ซึ่งไม่ใช่แค่ Pico Discovery นะอย่างเดียวที่ดีอะมันมีแบบ Pico Laser Pico Plus Pico Sure อะไรเงี้ยเคยทำมาหลายอย่างคือแบบดีทุกตัว
ทำให้หน้าใสหน้าเนียนรูขุมขนกระชับอะไรเงี้ยอีกตัวหนึ่งที่ทำมานะครับก็คือชื่อว่า Silk Firm ซึ่ง Silk Firm ก็จะช่วยแบบรวมๆเลยเรื่องผิวหน้าเรื่องยกกระชับอะไรเงี้ยอันนี้ทำที่คลินิกพี่ชายนะครับพี่ชายก็เปิดคลินิกอยู่ที่นครสวรรค์นะครับชื่อว่าเต็มสิริคลินิกถ้าเกิดว่าใครไปบอกว่ามาจาก Slangaholic เดี๋ยวโทรหาพี่ชายให้ว่าเออเทนถ้าเกิดว่ามีคนไปแล้วแบบมาจากช่องแสลงลดให้ด้วยนะเว้ยบอกว่ามาจากน้องชายมีคนติดตามอยู่ต้องมีคนอยู่นครสวรรค์บ้างอะผมเป็นคนนครสวรรค์นะครับผมบอกเลยเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพนะต้องท่องความขวัญประจำจังหวัดก่อนเผื่อใครไม่เชื่อว่าผมเป็นคนนครสวรรค์จริงๆทุกคนคิดว่าผมอายุเท่าไหร่
เดามาเลย สามสิบ สามห้า สามเจ็ด สามแปด
ใช่ครับทุกคนผมอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะหลายคนดูอายุผมไม่ออกจริงสามสิบเจ็ดจริงๆนะเนี่ยปีหน้ามิถุนายนเนี่ยสามสิบแปดแล้วคือจะสี่สิบแล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังดูแบบโอเคยังดูแบบไม่แก่ต้องชมหัตถการหนึ่งที่เกาหลีเลยก็คือหัตถการที่เรียกว่าร้อยไหมคือเพื่อนโซโฮเกาหลีเนี่ยพาไปทำหัตถการที่คังนำเลยนะผมไปร้อยไหมมาทุกคนสี่สิบเส้นข้างละยี่สิบ
ทำเป็นสาม layer หนึ่งชั้นแรก สอง ชั้นสอง สาม ชั้นที่สาม
มันทำให้เราอะไม่หย่อนคล้อยไม่มีเหนียงแล้วหน้ายังตึงเหมือนเด็กอายุยี่สิบปลายๆหรือจะสามสิบต้นๆก็ได้แล้วแต่คนแต่ผมรู้สึกว่ามันทำให้เราดูเด็กกว่าเดิมอะสิบปีเลยมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมแบบหน้าดูเด็กจังอะไรเงี้ยเนี่ยแหละครับทุกคนนี่คือเคล็ดลับก็เดี๋ยวแปะคลิปไว้แล้วกันเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วไม่ลงรายละเอียด อันถัดไปนะที่แบบโอ้โหแบบจริงๆผมควรจะพูดก่อนหน้านี้ในวิดีโอนะแบบแนะนำว่าต้องทำอ่ะคือผมทำแล้วแบบแม่งเปลี่ยนเลยอ่ะคือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยนอกจากทรงผมนะคือคิ้วบอกกันตามตรงเลยนะครับดูไม่รู้ใช่ไหมว่าผมมาทำคิ้วมาเปิดคิ้วให้ดูก่อน หันขวาผมสักคิ้วห้ามิติขายสถานที่ทำคิ้วแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์เพราะจ่ายตังค์เองครับก็คลินิกที่ไปทำคิ้วแล้วกันเขาเรียกว่า Frintstone เดี๋ยวนี้เขามีสองสาขาแล้วเดี๋ยวนี้เขาอยู่ที่พระรามเก้ากับที่ Headquarter แถวแบบวิภาวดีซึ่งทำคิ้วดีมากราคาก็แบบประมาณหมื่นบวกลบเมื่อก่อนทำ เจ็ดพัน นะช่วงโควิดอ่ะเดี๋ยวนี้แบบหมื่นบวกนะต้องบอกว่าการทำคิ้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงเลยสมัยก่อนๆนะที่แบบถ่ายวิดีโอกับเพื่อนอาร์เจนตินา ถ่ายวิดีโอกับไอโอมาร์คมขนดกคาโอ้โหแบบผมไปยืนข้างมันนี่แบบคือไอ้คิ้วซังมากคือแบบเชี่ยแบบโหแบบทำไมแบบหน้าเรามันโล้นขนาดนี้วะแล้วพอเจอไฟสาดก็แบบ โอ้ my gosh ก็เลยตัดสินใจไปทำคิ้วเอาไปทำคิ้วเท่านั้นแหละแบบถ่ายวิดีโอแบบครั้งแรกๆนะแบบเฮ้ยหน้ามันไม่โล้นผู้ชายก็ทำได้นะครับเนี่ยผมเนี่ยหนึ่งในนั้น <laughs> แรกๆนะอาผมมาบอกว่าไปทำคิ้วไหมล่ะเราดูไม่ค่อยมีคิ้วผมแบบไม่ไม่หรอกไม่เอาไม่เอาเราแบบแชร์ตรงๆเลยแบบเราเป็นผู้ชายเราแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันดู feminine อะแบบแรกๆเราปฏิเสธไว้พอทำอะ <laughs> นุ้งนี่ทำนานแล้ว <laughs> เรื่องถัดไปคือการทำฟันและการดัดฟันขาว
เอ้ยทำดัดฟันแล้วทำฟันขาว
เรื่องถัดไปคือการดัดฟันและทำฟันขาวที่ผมจัดฟันนะมันมันอาจจะมาจากแบบว่าปกติคนเราอ่ะฟันบนสบฟันล่างใช่ไหมมันต้องเป็นอย่างนี้แต่ผมอ่ะฟันแบบสบเท่ากันเลยก็คือดัดฟันครับทำคลิปรีวิวไว้ด้วยนะว่าแบบฟันสบไม่ดีอะไรเงี้ยเห็นป่ะว่าเนื้อฟันผมนะทั้งข้างบนและข้างล่างเลย ประมาณหกมิลอย่างเงี้ยปัญหาก็คือผมนอนกัดฟันทุกคืนเลยอย่างเงี้ยทำให้ฟันผมอะจากแปดถึงเก้ามิลเหลือแค่หกมิลอะไรเงี้ยก็เลยอยากทำหัตถการที่เรียกว่าวีเนียซึ่งมันทำให้ฟันแบบเต็มแล้วยิ้มมาสวยเลยแล้วก็ <laughs> แพงอะ ยังไม่มีคนสปอนเซอร์ยังไม่มี budget อะแพงยังไม่อยากทำแต่ที่รู้สึกว่ามันช่วยนะการทำฟันขาวเว้ยคือมันจะดูขาวเสมอฟันไม่เหลืองอะเฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มแบบประมาณแบบ แปดพัน บาทอยู่ได้ปีสองปีคือดีมากคือแบบทำให้ฟันเราขาวใครชอบกินกาแฟดื่มชาอะไรที่มันมีสีอะจากธรรมชาติผลไม้หรือจากแบบกาแฟนะควรจะไปทำแต่ข้อเสียของการทำฟันขาวมีนะคือการทำทำอยู่แค่แบบครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงนึงแหละแต่ทรมานมากใครไม่ชอบความทรมานนะไม่แนะนำให้ไปเลยเพราะว่ามันเสียวฟันมันต้องเคลือบฟันไว้แบบสามรอบสี่รอบแบบเคลือบทีละสิบห้านาทีแต่เป็นการเคลือบที่แบบตาง้างฟันใส่เคลือบทรมานมากแล้วมันมีคนที่แบบล้มเลิกความตั้งใจในการทำฟันขาวนะกลางแบบกำลังเคลือบฟันอยู่แล้วแบบผมไม่ทำแล้วผมทนไม่ได้รับไม่ไหวถ้าต้องกลับไปทำอีกเพื่อเมนเทนนะในปีหน้าแบบยังคิดอยู่เลยว่าแม่งคือแบบเรื่องเงินเรื่องรองเนี่ยแต่เรื่องทรมานเรื่องหลักนะแม่ง และที่สำคัญนะคือเรื่องแฟชั่นคือเมื่อก่อนอ่ะแบบอะไรก็ใส่อ่ะตื่นเช้ามาเปิดตู้มาแบบหยิบกางเกงยีนหยิบเสื้อผมว่าเหมือนใครหลายๆคนอ่ะก็ขี้เกียจอ่ะบ้านเรามันเมืองร้อนอ่ะไม่เคยสนใจการแต่งตัวเลยที่เริ่มสนใจแฟชั่นเนี่ยเพราะว่าซีอ่ะ
บอกว่าเอ้ยพี่ทีมต้องลองอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็บอกอ่ะโอเคมาเปิดใจลองแต่งตัวดูบ้างอะไรเงี้ย
พอเราเริ่มสนใจมากขึ้นแล้วก็เราแบบอ๋อการที่เราเข้าใจ body type ตัวเองเนี่ยสำคัญมากเลยอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ชายแบบไม่ได้แบบตัวใหญ่มากอะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจว่าเราสูงประมาณไหนแต่งตัวแบบไหนที่เราจะดูสูงขึ้นมาบางทีเราใส่เอวต่ำมากๆมันจะมันจะดูตัวสั้นตัวเล็กอะไรเงี้ยคือเราต้องเข้าใจแบบ body type ตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆถ้าเกิดทุกคนนะเริ่มเข้าใจ body type นะเราจะแต่งตัวแบบดูดีขึ้นเลย จากเมื่อก่อนนะครับที่เป็นคนที่มีอะไรในตู้เสื้อผ้าก็ใส่ทันทีนะครับเดี๋ยวนี้นะเปิดตู้เสื้อผ้ามาเนี่ย เลือกก่อนนะวันนี้อยากใส่เชิ้ตสีดำวันนี้สีขาวดีไหมวันนี้สีฟ้ามันระเบียบมากนี่ก็คือกางเกงแล้วก็ตั้งใจเรียงไว้อันนี้เมื่อกี้เป็นพวกเสื้อเชิ้ตใช่ปะอันนี้เป็นกลุ่มพวกแบบเสื้อโปโลสีขาวสีดำสีน้ำเงินอะไรเงี้ยแล้วก็แยกไว้อันนี้เป็นเสื้อยืดเสื้อกล้ามก็มีอะบางทีเราแบบอยากใส่ข้างในไงข้อเสียเดียวของการเริ่มแต่งตัวนะ คุณจะรู้สึกว่าตู้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยมันไม่พอ ไม่พอจริงๆศึกษาว่าโอเคมันมีเทรนด์อะไรบ้างเนี่ยแบบเทรนด์ Gen Z วาย ทู เค Old Money การแต่งตัวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่พอเริ่มเข้าวงการ Accessory นี่กูจะเข้าทุกวงการเลยเหรอการแบบหัดใส่ Accessory สร้อยคอบ้างใส่นาฬิกาบ้างซึ่งนาฬิกาก็แบบก็ไป thrift มานะแบบไม่ได้เน้นแบรนด์เนมขนาดนั้นเน้นสไตล์ดังนั้นนะครับแนะนำนะครับผู้ชายหลายคนที่คิดแบบอยากเริ่มแต่งตัวนะลองหา Accessory มาใส่ดูไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาข้อมือสร้อยหรืออะไรก็ได้ที่เป็น Accessory แล้วคุณจะดูดีขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลยเชื่อผมดิ เรื่องสุดท้ายสุดท้ายแล้วจริงๆที่แบบทุกคนทักกันตลอดคือเรื่องผิวเราเป็นคนหน้ามีหลุมมีรูขุมขนหน้าไม่แบบกระจ่างใสไม่ glowy หน้าแบบหน้ามันเลยหน้าแบบมันแผลบเลยถ้าเกิดว่าไปดูวิดีโอแรกๆ
แต่พอเราเริ่มใส่ใจการทาครีมบำรุง skincare morning routine night routine
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยสนใจเลยนะไม่เคยรู้จักว่าแบบมอยเจอไรเซอร์คืออะไรไม่เคยทาครีมกันแดดเพราะไม่เคยเชื่อในครีมกันแดดเมื่อก่อนไม่เคยทาจริงๆนะมาทาตอนไปอังกฤษที่รีวิวแบรนด์ครีมกันแดดที่ชื่อว่า Spectra Brand คือไม่เคยทาครีมกันแดดนั่นเป็นครั้งแรกที่เริ่มทาครีมกันแดดจากลูกค้าที่ชื่อว่า Spectra Brand พอเริ่มทาครีมกันแดด Spectra Brand แล้วก็เริ่มแบบอ๋อเริ่มเข้าใจว่าคือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ว่าจะเพศอะไรก็ตามต้องทา
เพราะว่ากันฝ้ากันกระกันริ้วรอยกันหน้า aging หรือกันหน้าแบบแก่กว่าวัยอ่ะ
เมื่อก่อนไม่เคยทามอยเจอไรเซอร์เลยเชื่อแค่ว่าอยากให้หน้าชุ่มชื้นใช่ไหมนู่นไปวัตสันซื้ออะโลเวล่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแบบ ร้อยกว่าบาทอะปกแบบใหญ่ๆเขียวๆกลมๆอะทุกคนนึกภาพออกป่ะหนึ่งแถมหนึ่งอะโลเวล่าก็ทาไปดิก่อนนอนแม่งชุ่มชื้นเย็นๆอะไรเงี้ยทาไปดิซึ่งไม่เคยเข้าใจเลยเว้ยพอมันเริ่มเข้าใจจริงแบบอ้าวแม่งอะโลเวล่าหรือว่านหางจระเข้ให้ความชุ่มชื้นได้แบบเผลอๆหลักนาทีอะสิบนาทีครึ่งชั่วโมงความชุ่มชื้นแม่งไปหมดแล้วเว้ยมันไม่เหมือนมอยเจอไรเซอร์ที่มันให้ความชุ่มชื้นเป็นหลักชั่วโมงแบบนอนตื่นเช้ามาก็ยังชุ่มชื้นอยู่ซึ่งการให้หน้าชุ่มชื้นระหว่างนอนเนี่ยสำคัญมากถ้าปล่อยให้หน้าแห้งนะผิวไม่แข็งแรงเกิดสิวเกิดริ้วรอยซึ่งผมแบบแม่งแบบทำไมเราไม่มาเข้าใจตอนอายุ ยี่สิบ วะทำไมเรามาเข้าใจหลักการทาครีมหรือ Skincare เนี่ยตอนอายุ สามสิบ กว่าๆซึ่งก็อยากเตือนทุกคนไว้ถ้าเกิดว่าใครดูวิดีโอนี้แล้วแบบอายุแบบ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ กลางๆปลายๆนะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วคุณจะแบบโอ้โหอายุ สี่สิบ ห้าสิบอะเผลอๆคนยังหน้าเด็กอยู่เลยเว้ยการใส่ใจการทาครีมแค่นั้นเองคือแบบว่าระหว่างที่พูดไปเนี่ยเดี๋ยวจะตัดไปให้ดูวิดีโอที่แบบทาครีมกันแดดแบบให้ดูแบบแม่งมีตู้เย็นแบบ mini fridge ในบ้านเลยนะในห้องนอนเลยแล้วแบบในนั้นก็จะแบบแช่ครีมกันแดดมีครีมกันแดดมีมอยเจอไรเซอร์มีแบบครีมบำรุงมีนู่นนี่นั่นคือแบบเยอะมาก Night Skincare Routine นะครับนี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จหัวยังเปียกอยู่เลยหยอด Centella ก่อนเลยเพื่อความชุ่มชื้นของใบหน้าหยดประมาณแค่สี่ดอกก็พอดีนะแบรนด์เกาหลี Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ หยด Centella เสร็จผมก็จะทา Skinoren นะครับตัวนี้ มันช่วยหลายอย่างอ่ะพวก melasma พวกฝ้าช่วงปรับผิวให้มัน smooth อะไรเงี้ยมันดีนะ Skinoren นะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ชอบใช้นะครับก็มีสองตัวนี้ก็ตัวขวาเป็น CeraVe ก็พวก Moisturizer แหละตัวซ้ายก็เป็น Moisturizer เหมือนกันซึ่งหลายคนใช้อยู่นะตัว ด็อกเตอร์ G ที่เป็นแบบ Red Blemishes อะผมว่าดีมากเพราะว่านอกจากแบบ Moisturize แล้วมันก็ยังช่วยแบบพวกรอยดงรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยไปตัดไปที่ Morning Routine ดีกว่าไหม Morning Routine ของผมก็เหมือนเดิมนะครับจริงๆอ่ะเหมือนเดิมเป๊ะเลยมีอย่างเดียวที่แตกต่างจากตอนคืนก็คือเติมครีมกันแดดอันนี้ครีมกันแดดที่ผมใช้นะครับ Round Lab ของเกาหลี ก็จริงๆแบรนด์นี้ดีนะมันบางๆมันเกลี่ยง่ายแล้วมันก็ทำให้หน้าตัวเองเหมือนแบบผิวแบบสว่าง bright ขึ้นอีกประมาณครึ่งเบอร์ก็เนี่ยก็ทาสองข้อนิ้วสำคัญนะเว้ยครีมกันแดดอะ
เวลาผู้ชายบอกว่าทาครีมมาดูสาวอะ
ไม่จริงนะเว้ยเฮ้ยอย่าคิดว่าการทาครีมเนี่ยเราจะต้องเป็นแบบ แอล จี บี ที หรือแบบดูสาวผู้ชายเดี๋ยวนี้ทาครีมกันแดดทามอยเจอไรเซอร์ทาครีมบำรุงรวมไปถึงนะ makeup หน้าผมว่านะ normalize เรื่องนี้เถอะผมว่าการที่เราแบบหันมาสนใจใส่ใจดูแลตัวเองแบบ men's care เนี่ยมันไม่ควรแบบแพ้แบบ women's care หรือแบบใครก็ตาม care ทุกเพศทุกวัยดูแลตัวเองได้ถ้าเราอยากดูดีเนี่ยก็แชร์หมดทุกอย่างแล้วนะว่าทำอะไรมาบ้างก็ดังนั้นน่าจะไขข้อสงสัยทุกคนได้นี่แชร์หมดแบบว่าโคตรจะหมดเลยนะว่าทำอะไรมาซึ่งทำมาเยอะมากยอมรับดังนั้นทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเริ่มอยากจะดูแลตัวเองนะวันนี้ผมเชื่อว่าใครก็ตามทำได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่ดูผมดิเริ่มมาดูแลตัวเองเนี่ยตอนอายุ สามสิบสาม แล้วนะ ตอนนี้ สามสิบเจ็ด ผมดูแลตัวเองมาประมาณ สามถึงสี่ ปี ยังได้ประมาณนี้เลย ดังนั้นผมเชื่อจริงๆ คุณก็ดูดีได้ในเวอร์ชั่นของคุณเองนะครับ ฝากช่วงจิปาทีม episode ที่ หนึ่ง ไว้ด้วยนะครับ เปิดรายการใหม่ไปเลยแล้วกัน เป็นแบบจิปาทีม คุยจิปาถะในสิ่งที่ผมสนใจนะ ตอนนี้ผมสนใจแบบ skincare แฟชั่น men's care หรือแบบ self development อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรหรืออยากให้ผมแชร์อะไรนะ บอกเลย เพราะว่าผมก็ยังคิด episode ที่ สอง ไม่ออกอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าแชร์มาแล้วว่าผมรู้สึกว่าอยากแชร์เดี๋ยวผมทำวิดีโอ episode ที่ สอง ให้ บ๊ายบายทุกคนนะครับ